สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาดู นาแปลงข้างๆโรงงานนะครับ กำลังเตรียมพื้นที่เตรียมดิน นะครับกำลัง จะทำนา ในรอบต่อไปนะครับ ประกอบกับในช่วง เมื่อช่วงเย็นนี้ผมเห็นเขา ออกข่าวนะครับว่าช่วงนี้ ไม่ใช่ช่วงนี้สิครับ ช่วงตั้ง ตั้งแต่เมื่อไม่ไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยเห็นว่าราคาข้าวเวียดนาม พุ่งแซง ข้าวไทยไปแล้วในรอบสามสิบปีนะครับ ราคาข้าวนะครับนั่นก็บ่งบอกเห็นว่า คุณภาพข้าวของ เวียดนามเขาทำได้ดีกว่าเราแล้วนะครับ ก็เลยมาทำวิดีโอนี้ว่าทุกวันนี้ บ้านเราค่อนข้างจะเน้นในเรื่องการ ผลิตมากกว่านะครับเพื่อเอาจำนวนนะครับ ทุกวันนี้เราทำกันแบบนี้นะครับเป็นการเร่งรอบ พอเร่งรอบมากมันก็ไม่มีคุณภาพนะครับ มันก็สู้ยากและอีกอย่างหนึ่งทางเวียดนามเขา เอ่อ บ้านเมืองเขายังไม่เจริญมากค่าแรงอะไรต่างๆก็ยัง ถือว่ายังไม่มากนะครับมีความเป็นธรรมชาติ สูงนะครับ ดังนั้นมันก็ไม่แปลกที่เขาจะทำข้าว ได้มีคุณภาพนะครับ แต่ของเราจะเน้นเรื่องปริมาณเล่นเร่งรอบ เพื่อจะเอาจำนวนนะครับดังนั้น จึงทำให้ ราคาข้าวเวียดนามแซงไทย ขึ้นไปในรอบสามสิบปีนะครับ ที่จะคุยในวันนี้ก็คือ เรื่องของคุณภาพดินนะครับ คุณภาพดิน นาบ้านเรา ผมว่าทุกวันนี้ดินนา บ้านเราเป็นแค่เพียงสื่อกลางในการ เชื่อมโยงระหว่างปุ๋ยกับข้าวแค่นั้นเองนะครับ วัตถุอินทรีย์หรือว่า แร่ธาตุในดินนั้น แทบจะไม่มีแล้วนะครับผมว่ามีน้อยมากๆเพราะว่า ปีหนึ่งทำข้าวได้ตั้ง สามสี่ รอบนะครับมันแทบจะไม่เหลืออะไรแล้วนะครับ จริงๆแล้วเรา มีแนวทางนะครับ บ้านเรามีแนวทางทั้งองค์ความรู้เรื่องเกษตรอินทรีย์เรื่องการปรุงดินโดยที่ ไม่ต้องใช้ต้นทุนมากนะครับเพียงแต่ ต้องพยายามทำความเข้าใจกับ ชาวนานะครับ ให้เขาเข้าใจมากขึ้นหรือว่ามัน อะไรก็ตามที่รัฐบาลทำได้แต่ว่าผมผมมองว่ามันมันน่าจะยากนะเพราะว่าทุกวันนี้เรา โดยระบบของ การ ค้าขายเรื่องปุ๋ยเรื่องยาโดยระบบมันครอบคลุมไปหมดนะครับมันทำให้ทุกอย่างต้องเร่งรอบต้องทำเอาจำนวนนะครับเน้นตรงนี้เพื่อที่จะให้ได้ตังมาไปทำอย่างอื่นต่อๆไประบบมันมาแบบนี้นะครับ แต่โดยส่วนตัวในฐานะที่เราผลิต เขาเรียกว่าน้ำหมักปลาเนี่ยนะครับเราอยู่ในสายอินทรีย์เนี่ย มันมีวิธีการที่เราสามารถจะทำให้ดินพวกนี้นะครับ กลับมาดีขึ้นมาใหม่ได้เพียง เพียงแค่เราพยายาม ใช้หรือว่าเปิดใจใช้อะไรอย่างอื่นมากกว่านี้หน่อยนะครับ ในระยะยาวอย่างเช่นเราใช้น้ำหมักปลาเนี่ย ผสมน้ำราดไปตาม ให้ไปกับน้ำเนี่ยนะครับมันจะช่วยได้เยอะเลยหรือแม้แต่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงพวกนี้เขาจะช่วยได้มากๆเลยแต่ว่า บางท่านหรือว่าชาวบ้านบางคนเขาก็ยังไม่เข้าใจนะครับ ตรงนี้มันก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะยากเหมือนกัน ดังนั้นก็เลย มาดูเขาทำนานะครับก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะเราฟังข่าวตรงนี้รู้สึกว่ามัน มันมันบ้านเราก็เหมือนกับว่าเวียดนามเขาจะแซงเราไปอีกอีกก้าวหนึ่งอีกแล้วนะครับเรื่องราคาข้าวก็รู้สึกว่าเอ๊ะ มัน ในอนาคตเขาจะแซงอย่างอื่นไปเพิ่มเติมอีกหรือเปล่านะครับก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันเรื่องนี้นะครับ ก็ วันนี้ก็มีแค่นี้ครับมาดูเขาทำนา ขอบคุณนะครับ